สวัสดีครับ ผมนายประเจียบุญยงกำนันตำบลหนองธง ได้มีการจัดการอบรมหลักสูตรผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงโดยกรมการพัฒนาชุมชน ของอำเภอป่าบอนและจังหวัดพัทลุงซึ่งเป็น ผู้เข้า มาดำเนินโครงการดังกล่าว ในเรื่องของ การสร้างความมั่นคง ทางอาหารใน หมู่ที่เก้า ตำบลหนองธงและส่วนหนึ่งเราก็ได้ขยายผลจากหมู่ที่เก้าไป สู่หมู่บ้านต่างๆทั้งเก้าหมู่บ้านในตำบลหนองธงจนสามารถ ทำให้ราษฎรมีแหล่งอาหารที่มั่นคงและก็ยั่งยืน การจัดการขยะ นะครับจะเห็นว่า ในปัจจุบันในเรื่องของการขยะนับวันจะมีความทวีคูณความรุนแรงมากยิ่งขึ้นในเรื่อยๆหลักสูตรการพัฒนาผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงก็ได้คุยในที่เวทีว่าเราน่าจะมาจัดการขยะ นะครับโดยเฉพาะ เรื่องการคัดแยกขยะแล้วขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของ การทำเกษตรกรรม ได้จัดการซื้อถังขยะเปียก นะครับซื้อถังขยะเปียกแล้วก็ แจกจ่ายทุกครัวเรือน